สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube Channel โต๊ะพัง วิเคราะห์วิจารณ์มวยชี้ตัวดีตัวเด็ด จันปัดโต๊ะพังดำเนินรายการเหมือนเดิมนะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า แล้วนะ ก็วันมหาสงกรานต์วันสุดท้ายนะครับ ก็เตรียมตัวไปเล่นกันได้เลยนะ ส่งท้ายแล้ว ส่วนวันไหลก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยบ้านผมเนี่ยฝนตกหนักเลยนะ อ่ะก็เดี๋ยวฝนหยุดก็ไปเล่นกันแล้วกันนะครับ อ่ะรายการ วันลุมพินีหนึ่งร้อยห้าเนี่ยคู่เอกประจำรายการนะก้องศึกแฟร์เทคกับลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับคู่นี้ก็คาใจกันมานะมาแก้มือล้างตากันในวันลุมพินีหนึ่งศูนย์ห้านะครับคู่รองก็เพชรสุขุมวิทบอยบางนากับทานซินนะครับคู่ประกอบรายการอีกสิบคู่คู่เอกภาคอินเตอร์เนี่ยรอบนี้จะเป็นคิกบ็อกซิ่งนะ หลิวเหมิงหยางกับทางด้านโมฮัมเหม็ดเซียซารานีนะครับคู่นี้อาจจะไม่ได้วิเคราะห์วิจารณ์กันเพราะว่ามันเป็นคิกบ็อกซิ่งนะผมไม่ค่อยถนัดเลยนะครับ อ่ะวันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันในคู่ที่เก้านะครับเก้าแต้มแฟร์เทคกับทางด้านทวนทองแป๊ะสายสี่นะครับคู่ที่วิเคราะห์วิจารณ์กันไปแล้วก็จะเป็นคู่ที่เจ็ดนะครับฟ้าลิขิตกับหนึ่งธรณีนะครับแล้วก็คู่ที่แปดเพชรวังหินกับจรัสชัยนะครับสองคู่นี้วิเคราะห์วิจารณ์กันไปแล้วนะวันนี้จะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันในคู่เก้าแต้มกับทางด้านทวนทองนะครับรายการนี้รู้สึกว่าจะเป็นมวยไทยห้ายก ที่นักชกที่ชกมวยไทยห้ายกมาก่อนนะเจอกันเองหลายคู่นะครับแล้วก็ สำหรับคนที่เริ่มดูมวยไทยจากวันลุมพินีเนี่ยอาจจะไม่รู้จัก นะผมก็เอามานำเสนอ ให้ได้รับฟังรับชมกันก่อนนะครับส่วนคนที่เป็นคู่ที่เป็นมวยมวยเอกอะนะครับมวยที่มีชื่อแล้วอย่างคู่เอกคู่รองอย่างเงี้ย เชื่อว่าหลายๆคนรู้ข้อมูลกันอยู่แล้วเดี๋ยวไปเราไปรอกันวันมวยชอบวันชกวันศุกร์เลยทีเดียวก็ได้นะครับก็เอาคู่ที่คนยังไม่รู้จักกันก่อนนะเพราะว่าช่องอื่นๆเขาก็คง คงจะวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่เป็นคู่หลักอะนะครับลองไปหาดูช่องอื่นได้นะสำหรับคู่ที่เป็นคู่หลักๆนะเพราะข้อมูลมันค่อนข้างหาง่ายนะครับเรามาวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่มันหายากก่อนข้อมูลเนี่ยนะครับสำหรับคนที่ดูมวยวันเนี่ยอาจจะ อาจจะไม่มีข้อมูลนะแต่คนที่ดูมวยห้ายกมาก่อนก็รู้ๆกันอยู่นะครับอ่ะวันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันในคู่ของเก้าแต้มแฟร์เทค นะ กับทวนทองแป๊ะสายสี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนักมวยกันเลยดีกว่านะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอ่ะมาดูที่เก้าแต้มก่อน เราดูกันที่ใน ในข้อมูลของวันก่อนนะครับเก้าแต้มแฟร์เทคนะครับส่วนสูงห้าฟุตสี่นิ้วหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนนะอายุยี่สิบปีนะครับซ้อมอยู่เพชรพลบดีนะคือไม่แน่ใจนะว่าเขาซ้อมอยู่เพชรพลบดีหรือเปล่าหรือว่าซ้อมอยู่แฟร์เทคนะครับเพราะเขาใช้นามสกุลแฟร์เทคนะแต่ว่าเพชรพลบดีเนี่ย เป็นค่ายเดิมของเขาอะนะเป็นนามสกุลเดิมที่เขาใช้อยู่ตั้งแต่แรกนะตอนชกอยู่ไอ มวยรากหญ้าสู่สากลน่ะนะครับมาชกในรายการวันเนี่ยสามครั้งครั้งแรกเนี่ยเจอกระดูกกระดูกเหล็กเลยนะครับเจออัสลัมจอนออดิคอฟซึ่งเป็นมวยที่ชกยากว่องไวแล้วก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับก็แพ้คะแนนไปนะแต่ว่า ความน่าสนใจอยู่ที่ว่าเขาไม่แพ้น็อก ทั้งๆที่อัสลัมจอนเนี่ยชนะน็อกมาโอ้ยหลายไฟท์นะครับ ก็มียืนครบยกไม่กี่คนน่ะเก้าแต้มคือหนึ่งในนั้นนะหลังจากนั้นมาก็มาชนะ ที เค โอ ยกที่สองวันพเด็จ เอ็น เอฟ ลูกสวนนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเอกฉันท์แหลมสิงห์สอเดชะพันธ์นะครับ อัตราการปิดเกมก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าแต้มเนี่ยเป็นมวย หัวจิตหัวใจดีนะไม่มีท้ออาวุธครบเครื่องนะปอดใหญ่ปลายแรงนะครับก็เป็นมวยมีความตั้งใจสูงอะนะครับ อาวุธครบเครื่องเนี่ย จะว่าครบเครื่องซะทีเดียวก็ไม่ได้นะคือ เขาใช้ได้เกือบทุกอย่างแหละนะที่ผมเห็นเนี่ยหลักๆเนี่ยเป็นต่อยหมัดเตะขา นะครับแล้วก็มีศอกผสมบ้างนะแต่ว่าวงในเนี่ยอาจจะดูยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าอาจจะ กระดูกมวยไทยเขาอาจจะยังไม่เยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลในห้ายกของเขาสักนิดนึงนะสำหรับทางด้านเก้าแต้มเก้าแต้มเนี่ยอายุยี่สิบปีหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนเป็นชาวเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์นี่ภาคเหนือมั้ง คิดว่าน่าจะใช่นะชกมาประมาณห้าสิบสองครั้งก็ไม่เยอะไปกว่านี้นะครับเพราะว่าในรายการห้ายกเวทีหลักๆเวทีมาตรฐานเนี่ย เขายังไม่เคยเข้ามานะเรียกได้ว่ายังไม่เคยเข้ากรุงด้วยซ้ำนะครับชกอยู่แต่รอบนอกนะแล้วก็มาโชว์ฟอร์มใน มวยรากหญ้าสู่สากล นะครับ ต้องบอกว่าเขาเป็น จะเป็นเด็กปั้นของรายการวันก็ว่าได้นะเพราะว่ามวยรากหญ้าสู่สากลเนี่ยมันเป็นความเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นการสนับสนุนร่วมอ่ะของ องค์การกีฬาของมวยไทยเนี่ยแหละ นะหรือว่าของของประเทศไทยเนี่ย นะแล้วก็กับวันร่วมกันนะครับจัดขึ้นมานะเพื่อหานักมวยรากหญ้าเนี่ยพัฒนาสู่สากล นะครับ ก็ ต้องบอกว่าเป็นนักมวย ปั้นของรายการเลยนะพอพอได้แชมป์รายการรากหญ้าขึ้นมาเนี่ยก็มาชกอยู่แฟร์เทคไฟท์นะครับซึ่งเป็นรายการพี่รายการน้องที่ทำส่งวันโดยเฉพาะนะครับ ในห้ายกเนี่ยบอกว่าเป็นมวยบู๊มวยเตะขาต่อยหมัดนะอย่างที่ผมเห็นแหละแต่ว่าอาวุธเขาก็มีเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ซ้อมอยู่แฟร์เทคที่พัทยานะครับ สถิตินะสถิติ ผมให้ดูในห้ายกดีกว่า นะในห้ายกไม่มีเลยเห็นไหมก็จะมีในรายการแฟร์เทคไฟท์สองครั้งนะครับก็แพ้กันชัยจิตเมืองนนท์นะครับแล้วก็ชนะยอดธนงเพชรวังล่างนะครับคือการชัยจิตเมืองนนท์นะเขาเกรดมวยค่อนข้างจะดีกว่านะพอชกนวมใหญ่เนี่ยมันโอกาสพลิกล็อกมันก็ไม่ค่อยมีเหลี่ยมตัวเขาก็คงสู้ทางด้านการชัยไม่ได้อยู่แล้ว นะครับ ในรายการวันก็อย่างที่บอกนะครับ เจ้าเก้าแต้มเนี่ยต้องบอกว่าตอนชกห้ายกเนี่ย ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่พอชกมวยวันเนี่ย ใช้ได้เลยนะสไตล์ผมดูคล้ายๆพวกเพชรวังหินนะครับแต่ว่า ดูหัวจิตหัวใจเขาค่อนข้างที่จะดีกว่านะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคู่ชกของเขากันหน่อยนะครับคู่ชกของเขาทวนทองแป๊ะสายสี่นะครับตัวนี้แข็งโป๊กนะ กระดูกประสบการณ์สูงนะครับอายุยี่สิบหกปียี่สิบหกย่างยี่สิบเจ็ดแล้วสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเป็นชาวสมุทรสาครนะครับชกมาเป็นร้อย นะเป็นร้อยเผลอๆจะเยอะกว่านั้นรอบนอกเนี่ยบานเลยนะครับกระดูกเนี่ยโอ้โหต้มซุปไม่เปื่อยอ่ะนะครับกระดูกแข็งโป๊กเป็นมวยขวามวยฝีมือนะครับผมดูเนี่ยสไตล์การชกของเขาเนี่ยนะ อ่ะดูที่ฟิตซ้อมก่อนฟิตซ้อมอยู่ปอเพชรไข่แก้วนะครับน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยหกสิบถึงหกสิบสาม หนึ่งร้อยสามสิบสามถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับหรือชื่อเก่าเขาก็คือทวนทอง พี โอ เค พี วี ซี นะครับ เจ้าทวนทองเนี่ยสไตล์การชกของเขาเนี่ยผมดูนะ เท่าที่ดูนะเอาตัดเล่ห์เหลี่ยมของมวยห้ายกออกไปเลยนะเอาฝีมือจริงๆนะผมดูเป็นสไตล์เหมือนแบบ เป็นรถถังน้อย นะสไตล์คล้ายๆรถถังอะนะอึดถึกทนพอสมควรนะครับกล้าบู๊กล้าแลกได้นะฝีมือมีนะแล้วฝีมือก็ ถือว่าจัดจ้านพอสมควรพอสมควรนะไม่ใช่จัดจ้านไปเลยนะครับคือเล่นฝีมือได้อะเดินได้ถอยเป็นนะครับอาวุธค่อนข้างหลากหลายนะเพียงแต่ว่าถ้าเทียบชั้นกับรถถังยังยังห่างผมเลยบอกว่าเป็นรถถังน้อยไงนะครับเอามาดูสถิติการชกมวยไทยห้าไฟท์นะ ห้าไฟท์อ่าเริ่มจากชนะ ศิลปะไทยสากุลรัตนะนะครับ อ่าเดือนเก้าปีหกเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ผมจะเน้นน้ำหนักด้วยนะ แล้วก็ชนะน็อกการกอกัมปนาทนะครับ เดือนสิบเอ็ดปีหกเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะครับ ชนะหนุ่มป่าหลายอีเกิลมวยไทยนะครับ คู่นี้เนี่ยต่อน้ำหนักให้ด้วยนะหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดกับหนึ่งร้อยสามสิบนะครับไฟ รู้สึกว่าอ๋อยังไม่ล่าสุดนะ อ่ามวยไทยพลังใหม่นะครับเจอกับโนริสันก็แพ้น็อกยกที่สามนะครับคือทางด้านทวนทองเนี่ย เขาต่อยกลางวันมาโดยตลอดนะก่อนหน้าที่จะเจอไฟโนริสันเนี่ยชกกลางวันมาสามไฟชนะรวดเลย ไฟที่เจอโนริสันเนี่ยชกกลางคืน นะครับแพ้น็อกยกที่สามนะคือถ้าเป็นมวยไทยห้ายกมีผลนะผมบอกให้นะชกกลางวันกลางคืนมีผลนะครับเพราะว่าเขาชั่งเช้าชกกลางวันกับชั่งเช้าชกกลางคืนคือมีผลแน่นอนนะมวยชกกลางวันกับชกกลางคืนถ้าในห้ายกนะ ไฟล่าสุดชนะน็อกทางด้านเพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์นะครับชนะน็อกยกที่สามร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ นะสรุปก็คือเขาชกอยู่ในพิกัดน้ำหนักเนี่ยราวๆหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบนะอาจจะมีหลุดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดไปหน่อยนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูของ เก้าแต้มนิดนึงดีกว่า เก้าแต้มเราไม่ได้ดูทางด้านน้ำหนักไงเก้าแต้มเนี่ยชกเป็นรายการ วันละกันเอาดูจากรายการวันรายการวันเนี่ยไฟแรกเนี่ยชกหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไฟที่สอง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดก็คืออยู่ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอ่ะนะครับน้ำหนักในไทยในแฟร์เทคไฟก็ราวๆสัก ห้าสิบแปดกิโลกรัมนะครับห้าสิบแปดกิโลกรัมก็กี่ปอนด์ก็ลองไปหากันดูนะครับแต่ถ้าคิดเป็นปอนด์เนี่ยไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะ อ่ากลับไปทางด้านทวนทองทวนทองเนี่ย เป็นมวยฝีมือนะครับเดินได้ถอยเป็นนะคือถ้าฝีมือเขาจริงๆเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะแต่ว่า ก็ โดยเรื่องของ อ่าข้อค่ายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่านามสกุลที่ใช้เนี่ยคือเขาเป็นมวยเล่น นะพอเวลาต่อยห้ายกเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าไฟไหนเล่นไฟไหนจริงไง นะเพราะว่าในมวยไทยห้ายกมันมีเล่ห์เหลี่ยมมีอะไรหลายๆอย่างนะเพราะมีการเล่นอยู่ข้างๆเวทีอยู่ด้วยนะแต่พอมาอยู่ในรายการวันเนี่ย ผมก็เชื่อว่าเขาเนี่ยน่าจะฟิตซ้อมมาอย่างดีเพราะค่าตอบแทนมันสูงนะครับคงไม่แบบว่ามาเพื่อเอาค่าตัวอย่างเดียวหรอกเพราะว่าถ้ามาน็อกมานับได้เนี่ย ก็มันมีอนาคตต่อเนื่องไงต่อยอดได้นะครับแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามวยห้ายกมาเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยนะส่วนใหญ่นะครับมันจะมีลูกท้อตามมาด้วยไงคือพอรู้ว่าสู้ไม่ได้ก็ ยอมง่ายๆเลยออกลูกท้องบาง ออกลูกอะไรมั่งนะก็คือมันมันไม่ได้ไม่ได้เชิงล้มมวยหรอกแต่คือ สู้ไม่ได้แล้วยอมไปเลยนะผมเห็นมาส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ค่อนข้างเยอะนะครับใครจะว่าไงก็แล้วแต่นะส่วนตัวผมมองอย่างนั้นนะครับบางคนมันโดนไม่เยอะก็ทิ้งตัวลงไปแล้วนะ ถ้าไม่ติดเรื่องนี้นะ ทวนทองถือว่าเป็นมวยที่กระดูกแข็งน่ากลัวพอสมควรนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเชิงลึกนิดนึงนะ อ่าข้อมูลเชิงลึกอยู่ทางด้านเก้าแต้มแฟร์เทคมีแค่เก้าแต้มนะเพราะทางด้านทวนทองยังไม่เคยมานะครับ ก็ชกในรายการวันสามครั้งชนะสองแพ้หนึ่งอายุยี่สิบปีหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนนะครับในนี้บอกว่าซ้อมอยู่ เพชรพระบดีอ่ะ เออแต่เขาใช้แฟร์เทคนะ อันนี้ไม่รู้นะต้องไปลองหาข้อมูลดูว่าซ้อมอยู่แฟร์เทคหรือเพชรพระบดีนะครับ เอามาดูสถิติการออกอาวุธหน่อยนะสถิติการออกอาวุธก็ ถือว่าออกอาวุธได้ค่อนข้างแม่นเลยนะครับ เน้นเป้าบนนะแต่ว่ามีลำตัวมา มาคอย คอยเติมคอยขัดให้คู่ต่อสู้ระแวงล่างนะครับแล้วก็เน้นเป้าบนนะ การตั้งรับจับทางต้องบอกว่ายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นมวยอึด นะโดนไม่โดนไม่มียอมอ่ะนะครับเป็นมวยอึดถึกทนกล้าได้กล้าแลกนะ แต่ว่าก็ต้องบอกหน้าเปิดพอสมควรแหละนะครับสำหรับทางด้าน อ่าเก้าแต้มนะเขาไม่ใช่มวยกระดูกดีอะไรอ่ะนะแต่เพียงแต่ว่ามาโชว์ฟอร์มในรายการรากหญ้าสู่สากลได้ดีนะครับ อ่ะ เรามาดูรูปมวยกันเลยดีกว่านะเพราะว่า ทางด้านทวนทองเนี่ยไม่มีข้อมูลเชิงลึก นะรูปมวยเนี่ย ถ้าถามถึงกระดูกประสบการณ์มวยเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าทวนทอง แป๊ะสายสี่เนี่ย จะชั่วโมงบินสูงกว่าค่อนข้างเยอะนะผมบอกว่าค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าทวนทองเนี่ยชกมานานแล้ว นะแต่ว่าเก้าแต้มเนี่ย ถ้าเอากระดูกประสบการณ์นะ พูดกระดูกไม่ได้สิเอาประสบการณ์ในรายการวันเนี่ยหรือว่า ความคุ้นชินในกติกาการให้คะแนนแบบเนี้ยต้องบอกว่าเก้าแต้มมีเยอะกว่าเก้าแต้มมาชกสามไฟต์แล้วนะครับส่วนทวนทองยังไม่เคยมาเรายังไม่รู้ว่าทวนทองเนี่ย จะมาชกในรายการวันแบบไหนนะวันนี้รูปร่างเนี่ยเป็นทางด้านทวนทองจะดูดีกว่า นิดเดียวนะส่วนสูงก็มากกว่ากันสักเซนสองเซนนะผมไล่เลี่ยกันน่ะถ้าไม่ถ้าไม่แตกต่างหรอกแล้วดูช่วงชกช่วงอะไรของเขาก็ไม่ใช่เป็นคนแขนยาวอะไรนะอาจจะไม่แตกต่างกันนะครับส่วนเรื่องน้ำหนักก็ขี่กันอยู่ปอนด์สองปอนด์ไม่เท่าไหร่นะครับทางด้าน เก้าแต้มเนี่ยตอนเขาชกรากหญ้าเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะรากหญ้าสู่สากลเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบห้าแต่พอมาชกในรายการวันเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดแต่เราต้องยึดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเป็นหลักนะเพราะว่าในรายการวันเขามีค่าน้ำนะฉะนั้นร่างกายของเก้าแต้มเนี่ยตอนนี้เขาชินกับน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดไปแล้วนะมันมีค่าน้ำเป็นตัวกำหนดอยู่ส่วนทางด้านทวนทองเขาชกหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับซึ่งมันขี่กันนิดเดียวเขาไม่มีค่าน้ำมามาเป็นตัวกำหนดไงสำหรับมวยไทยห้ายกนะครับ ฉะนั้นวันนี้น้ำหนักผมว่า มาไม่ใหญ่กว่ากันหรอก นะถ้าพูดพูดถึงเรื่องกระกระดูกมวยไทย ทวนทองดีกว่านะแต่ผมไม่รู้ว่าวันนี้เขามาเนี่ยเขาจะมาทรงไหนนะครับถ้าเอาฝีมือมาคุยกันจริงๆนะ ทรงวันนี้เนี่ย มันควรที่จะเป็นทางด้านทวนทองเนี่ย มาคุมเชิงคุมจังหวะทวนทวนทองเนี่ยสามารถถอย ดึงและโต้ได้เลย นะเขาเป็นมวยแนวนั้นนะครับดึงโต้ดึงโต้ นะส่วนทางด้านเก้าแต้มเนี่ยเป็นมวยบู๊นะเดินใส่ไม่มีหยุดทางด้านอัสลัมจอนใส่ไปเนี่ยขนาดได้นับแปดยกแรกไปเนี่ยยกสองยกสามก็รับเยอะนะครับ เร่งจนตัวเองจะหมดอะท้ายๆแต่เขาไม่ยอมทิ้งตัวนะโดนก็ไม่มียุบไม่มีย่นนะทางด้าน อัสลัมจอนเลยน็อกไม่ได้ฉะนั้นวันนี้ถ้าถ้าถามถึงเรื่องน็อกเนี่ย ผมว่ายากที่ทวนทองจะไปน็อกทางด้านเก้าแต้มได้ นะอาจจะ ถ้าชนะก็คิดว่าน่าจะชนะคะแนนแต่เก้าแต้มเนี่ยมีสิทธิ์ชนะน็อกทวนทองได้เนื่องจากว่าคือทวนทองเนี่ยยังไม่เคย ใส่นวมเล็กเปิดนิ้วชกนะครับยังไม่เคยโดนหมัดแบบของนวมเล็กอ่ะแต่ว่าเก้าแต้มเนี่ยโดนมาแล้วโดนมาเยอะด้วยนะเขาเป็นมวย การป้องกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่าเขาทนได้ทางด้านทวนทองเนี่ยจะทนได้หรือเปล่านะไฟที่เจอกับโนริสันก็โดนโป้งเดียวหลับไปเลยนะครับ จะมีก็แต่ว่า กระดูกประสบการณ์เนี่ยมันต่างกันเยอะ นะผมมองว่าราวๆสัก หกเจ็ดสิบ ไฟต์กับเกือบเกือบสองร้อยไฟต์อะนะมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันแต่พอมาเป็นนวมเล็กเปิดนิ้วเนี่ยต้องบอกว่า กระดูกเนี่ยเอาไว้ต้มซุปได้เลยนะเพราะทางด้านเก้าแต้มเนี่ยเขาชนะใครมาบ้างอะ แหลมสิงห์ นะครับแหลมสิงห์เนี่ย โอ้โหกระดูกประสบการณ์เนี่ยโอ้ย เคี้ยวลากดินนะ ยิ่งกว่าทางด้านไอ้เจ้าทวนทองด้วยซ้ำมั้ง นะแต่อายุอานามเขามากแล้วนะอาจจะเป็นข้ออ้างได้ ส่วนทางด้านวันพเดช วันพเดชก็ไม่ใช่น้อยนะกระดูกประสบการณ์ค่อนข้างเยอะ นะครับไม่น้อยนะฉะนั้น มวยที่กระดูกแข็งๆเนี่ยเก้าแต้มเขาเจอมาหมดแล้วนะจะบอกว่าแหลมสิงห์อายุเยอะแล้ว แล้ววันพเด็จอะนะ เดี๋ยวก่อนนะวันพเด็จปะวะ เดี๋ยวบอกชื่อผิดอีก นะครับ ขอดูก่อน เพื่อความมั่นใจ อ่ะวันพเด็จวันพเด็จนี่ยี่สิบต้นๆนะยี่สิบต้นๆเท่านั้น นะครับฉะนั้น กระดูกแข็งๆเนี่ยเขาก็ชนะมาแล้วนะแล้ววันพเด็จเนี่ยโดนน็อกด้วยซ้ำ ผมมองวันนี้นะรูปมวยเนี่ย ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะ ครึ่งยกหรือยกแรกเนี่ยทวนทองอาจจะดูดีกว่า นะแต่ถ้าเก้าแต้มตั้งหลักได้เริ่มทนอาวุธได้นะทวนทองรู้สึกว่าต่อยแล้วไม่เข้านะต่อยแล้วไม่ลงเนี่ย เริ่มท้อเมื่อไหร่ เรียบร้อยทันทีนะครับแล้วเลทคู่นี้นะผมเชื่อเหลือเกินเปิดไปทางเก้าแต้มแน่ๆนะเพราะว่าเก้าแต้มแกฟอร์มดีอ่ะส่วนทวนทองเนี่ย คือฝีมือดีกระดูกแข็งจริงแต่ฟอร์มก็ยังลุ่มๆดอนๆอ่ะยังมีแพ้มีชนะสลับผัดกันไปนะไอ้ไฟที่แพ้โนริสันก็ คือผมดู ดูกลัวๆไงไม่รู้เอาพูดตรงๆนะครับ คือดูไม่กล้าบวกไม่กล้าแลกอ่ะดูกลัวหมัดอ่ะนะฉะนั้นวันนี้มวยวันเนี่ยมันหมัดแบบว่า มันอาวุธหลักมันอยู่ที่หมัดเลยนะวันนี้ถ้าเขากลัวหมัดเนี่ยเขาเสร็จแน่ๆผมเชื่อว่าเลทเนี่ยน่าจะเปิดไปทางเก้าแต้มนิดๆนะอาจจะสิบเอ็ด แปด ห้า สี่หรือสิบเก้านะอาจจะต่อรองก็ได้นะถ้าต่อรอง ไปทางเก้าแต้มเลย นะสิบเอ็ด แปดก็ยังไปทางเก้าแต้มได้ห้า สี่ สิบเอ็ด แปดผมมองว่าไปได้นะครับคู่นี้เชื่อว่าสายต่ำมีด้วย นะ แล้วเชื่อว่าเป็นทางด้านทวนทองที่คิดว่าไม่น่าจะรอดอ่ะส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกการลุ้นการเชียร์ต้องซื้อขายออกตัวนะสำคัญที่สุดนะครับคู่นี้ผมมองว่าเข้าเก้าแต้มไปก่อน ออกตัวน่าจะได้สบายๆนะไม่ต้องตกใจเวลาเลทมันไหลกลับ นะครับเพราะว่ามวยเนี่ยชกกันเนี่ยมันมีไหลไปไหลมาอยู่แล้วถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้ห่างกันจริงๆอะนะมันไม่ได้ห่างกันอย่างเหมือนอย่างไอ้ไดยาคิเอฟกับสิบหมื่นอย่างเงี้ยโค้ชนายอย่างเงี้ยไอ้อย่างนั้นนะเข้าไดยาคิเอฟไปเลยยาวๆไม่มีไหลกลับแน่นอนนะครับ อย่างเคียมรันกับเสือแบ็กอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยไม่มีไหลกลับแน่นอนนะครับถ้าฝีมือมันค่อนข้างห่างกันนะแต่ถ้าอย่างเงี้ย มันมีสิทธิ์ไหลไปไหลมาแต่ไม่ต้องตกใจนะคือเก้าแต้มเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเป็นมวยอึดถึกทนลูกท้อไม่มีนะสามยกเนี่ยสู้กันตลอดเขาชกครบทุกวินาทีอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ส่วนทางด้านทวนทองเนี่ย เราไม่รู้ว่าเป็นยังไงไง นะเขาอยู่ห้ายกมาจนชินนะห้ายกเนี่ยมันมีเหลี่ยมนู้นเหลี่ยมนี้เหลี่ยมนั้น นะมีหลากหลายอ่ะเพราะว่าเขาเน้นได้เสีย นะครับเขาไม่ได้เน้นเป็น แพ้ชนะซะมากนะเขาเน้นได้เสียนะฉะนั้นเนี่ยก็สังเกตดูดิ ถ้าเน้นแพ้ชนะนั้น ไอ้พวกราคาแพงๆยกหนึ่งยกสองจะดึงทำไมก็เตะให้หลับไปเลยนะครับเพราะว่ามันสู้ไม่ได้นะนี่ถ้าราคาแรงเกินไปนี่ต้องดึงนะ ต้องโดนเตะให้เจ็บก่อนเพื่อที่จะให้ราคามันไหลกลับมาแล้วทำเห็นไหมว่ามันมีหลายอย่างนะครับการดึงการอะไรให้ข้อมูลผิดมั่งอะไรมั่งในห้ายกมันมีเล่ห์เหลี่ยมหลายอย่างนะครับเราก็เลยไม่รู้ว่า เขาจะติดนิสัยห้ายกมาหรือเปล่าสำหรับทวนทองนะครับวันนี้ เลยออกชอบไปทางเก้าแต้มนะครับดูหัวจิตหัวใจก็ยังดีกว่าถึงแม้ว่าให้ทวนทองมาสู้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมก็ยังดูว่าเก้าแต้มหัวจิตหัวใจเขาดีกว่านะครับชอบไฟที่เขา ไม่แพ้น็อกอัสลัมจอนน่ะ นะแล้วก็ชอบไฟที่เจอกับแหลมสิงห์นะดูแบบว่า สามยกไม่มีหมดนะแหลมสิงห์หมดท้ายๆนะครับแต่ทวนเอ้ยแต่ทางด้านเก้าแต้มไม่หมดนะแล้วก็ค่ายแฟร์เทคเนี่ยนามสกุลของเขาเนี่ยเขาทำมวยวันโดยเฉพาะนะแล้วบวกกับว่าเขามาจากมวยรากหญ้าสู่สากลซึ่ง เป็นการสนับสนุนส่วนหนึ่งของวันด้วย นะเรียกว่าได้เป็นเด็กปั้นของวันเลยก็ว่าได้นะวันนี้ก็คิดว่า รายการเนี่ยประกบมาเนี่ยก็ เอาว่ากันตรงๆอย่าดราม่าผมเลยเพื่อที่จะเป็นบันไดให้เก้าแต้ม ก้าวต่อไปนะครับ แต่คงไม่ใช่ถึงกับลูกรักนะอะไรอย่าไปอย่าไปดราม่าลูกรักเลยลูกรักเนี่ย พูดได้เฉพาะนักมวยที่เขาเป็นซุปเปอร์สตาร์ นะลูกรักเนี่ย เอาไว้เรียกซุปเปอร์สตาร์ที่ รายการเขาหากินได้อะคือชื่อขึ้นมาปุ๊บเนี่ยตั๋วขายแป๊บเดียวหมดอย่างเงี้ยอ่ะลูกรักได้ นะครับแต่ว่าคนอื่นๆที่ไม่ดังเนี่ยอย่าไปเรียกลูกรักเลยอย่างเสือคิมเนี่ยยังไม่ใช่ลูกรักหรอกแต่เขาได้วันเพราะอาวุธเขาชัดเจน นะเขามีหมัดเท้าเข่าศอกส่วนชาติพยัคฆ์เนี่ยเขามีแต่หมัดนะครับชกชนะอีกสองไฟต์เนี่ยถ้าไม่เจอตัวเด็ดๆผมว่าก็ยังไม่ขึ้น นะเขาต้องมี ลองศอกปิดบัญชีดิ ลองสับปั้งสับศอกคมเพชรหงายท้องไปก็โดดเข่าลอยอย่างเงี้ย ผมว่าได้ขึ้นวันใหญ่ไปแล้วนะนี่มันเป็นหมัด กี่กี่ไฟต์กี่ไฟต์ก็หมัดทั้งนั้นนะครับฉะนั้นอย่าไปเรียกลูกรักนะมันมันลูกรักเนี่ยเอาไว้เรียกกับซุปเปอร์สตาร์แล้วกันนะครับฉะนั้นวันนี้ ผมยังมองไปที่เด็กปั้นของรายการวันนะก็เก้าแต้มแฟร์เท็กซ์นะชอบไปที่เก้าแต้มแฟร์เท็กซ์ครับ อ่ะก็จบลงแล้วสำหรับทัศนคติวิเคราะห์วิจารณ์กันวันนี้นะวันหน้ามีคู่มวยดีๆนะครับน่าสนใจหรือใครอยากจะให้ผมวิเคราะห์คู่ไหนคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับส่วนใครยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับคงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ